สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม LonaRPG และในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของผมนั้นจะต้องไปทำอะไรต่อกันแน่ก็เลยลองเข้าไปสำรวจในโบสถ์ดูแต่ในครั้งนี้วิหารที่อยู่เหนือเมืองโนเอลกลับถูกเปลี่ยนผู้นำทางศาสนาจากบาทหลวงร่างอ้วนท้วมสู่แม่ชีที่ค่อนข้างจะน่าไว้ใจและในการสนทนาที่เกิดขึ้นไม่มีคำใดเลยที่แสดงออกถึงการอยากล่อลวงเราเต็มที่อย่างมากที่สุดก็มีแค่การทำบุญแลกกับเครื่องรางของขลังเท่านั้นเองแต่ถ้าหากเราเดินออกมาทางขวาเราจะได้พบกับแม่ชีคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมีงานบางอย่างให้กับเราทำ ซึ่งถ้าหากเราลองพูดคุยกับเธอ เธอจะถามเราว่าเราจะไปอารามที่อยู่ในภูเขาทางตะวันออกไหมเพราะว่าในตอนนี้ที่นี่ขาดบุคลากรทางการแพทย์จากหน่วยงานของศาสนาเธอต้องการให้ตัวเรานำบาทหลวงที่มีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์จากอารามที่อยู่ในภูเขาทางทิศตะวันออกมาประจำการอยู่ในอารามแห่งนี้แทนซึ่งตัวเราจะให้ข้อมูลกับแม่ชีว่าตัวเราเคยไปที่นั่นมาแล้วข่าวร้ายก็คือบาทหลวงที่มีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ถูกสังหารไปหมดแล้วด้วยฝีมือของก๊อบลินซึ่งเมื่อเธอได้ยินแบบนั้นก็ทำได้เพียงแค่แสดงความเสียใจอย่างปลงตกได้แต่อ้อนวอนขอให้นักบุญนำทางดวงวิญญาณพวกนั้นไปสู่สุคติ แสดงว่าคงไม่เหลืออะไรให้ผมทำจริงๆก็เลยเดินทางกลับไปที่ปราสาทไทยมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ต่อจากที่ผมเคยสำรวจเอาไว้การเดินทางใช้เวลาไม่นานนักประมาณ 1-2 วันจะได้พบกับป้อมปราการที่ถูกตั้งไว้อยู่บริเวณหัวสะพานแต่เรื่องที่น่าเสียดายก็คือเมื่อเข้าไปสู่โหมดสำรวจแล้วผู้พัฒนาจะสิ้นสุดเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ผมจึงเดินทางต่อไปยังทิศใต้อีกครั้งเพื่อสำรวจว่าบริเวณนั้นมีป้อมปราการหมู่บ้านหรืออะไรบ้างแต่จากสายตาที่มองบริเวณนี้เต็มไปด้วยเศษซากของความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนแม้ที่นี่จะถูกยึดครองโดยอสูรกายไปแล้วแต่ก็ยังมองเห็นได้ชัดเจนว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่ได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ทางการทหารการค้าและการคมนาคมผมเดินสำรวจมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับป้อมปราการที่ดูเหมือนกับว่ามันจะต้านพวกอสูรกายได้อีกไม่นานซึ่งการตรวจคนเข้าเมืองค่อนข้างจะคุมเข้มเป็นอย่างมากนั่นแสดงว่าที่นี่ยังมีคนเหลืออยู่และยังปลอดภัยในระดับหนึ่งเท่านั้นในโหมดสำรวจของค่ายประตูทิศใต้สถานะความเป็นอยู่ของผู้คนค่อนข้างจะวิกฤตนอกจากจะต้องเอาชีวิตรอดจากความหิวโหยแล้วยังคงต้องเอาชีวิตรอดจากอสุรกายที่คอยบุกโจมตีตลอดเวลาผู้กองที่ประจำการอยู่จะออกคำสั่งให้ประชาชนทุกคนหลบเข้าไปในบังเกอร์ส่วนคนที่ยังสู้ได้ก็ขอให้ยืนหยัดต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันตรงนี้จากนั้นไม่นานปีศาจเนื้อชนิดบินได้ก็บินข้ามกำแพงเข้ามาโจมตีผู้คนที่ยืนปักหลักสู้ปกป้องปราการแห่งนี้ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงผู้กองจะถามด้วยความสงสัยปีศาจเนื้อล้อมปราการเอาไว้มากมายทำไมเด็กผู้หญิงที่ดูอ่อนแออย่างเราเดินทางมาถึงนี่ได้แต่เรื่องนั้นก็ไม่สำคัญไปกว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรามีความสามารถสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ทัดเทียมกับอัศวินเช่นเขาผู้กองจึงได้มอบเงินรางวัลเป็นจำนวน6เหรียญทองแดงใหญ่เพื่อตอบแทนความกล้าหาญของเรา หากยังจำได้ดีผู้คนมากมายเข้าไปหลบภัยในโรงเตี๊ยมแต่ความเป็นอยู่ของพวกเขาที่นี่ดูดีกว่าข้างนอกนิดหน่อยตรงที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ดูเหมือนจะปลอดภัยแต่สุดท้ายก็ยังมี monster เล็ดลอดเข้ามาโจมตีทุกคนที่อาศัยอยู่ในโรงเตี๊ยมมีหน้าที่ที่ต้องทำหากเป็นชาวบ้านธรรมดาต้องปั๊มน้ำมนต์ออกมาให้พวกนักบวชนั้นประกอบพิธีถ้าวิกฤตขนาดนี้ยังต้องใช้น้ำมนต์กันอยู่ก็แสดงว่าน่าจะใช้ได้จริงๆนั่นแหละ หากเราพูดคุยกับผู้จัดการโรงเตี๊ยมเขาจะบอกกับเราว่าที่นี่คือโรงแรมโฮปแต่เรื่องที่น่าตลกก็คือมันดันไร้ความหวัง เอาเข้าจริงๆแล้วปราการแห่งนี้เป็นหอคอยสังเกตการจะว่าไร้การป้องกันก็ได้เพราะในคืนที่หมอกทมิฬโจมตีซิบิลิสเช้าวันต่อมาที่นี่ก็ถูกโจมตีจนพังไม่เหลือชิ้นดีแต่หลังจากที่หมอกทมิฬจางหายไปผู้กองได้นำกำลังคนที่เหลืออยู่ทั้งหมดมาตั้งหลักท่ามกลางซากปรักหักพังและก่อตั้งป้อมปราการอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือผู้คนมากมายที่อาจจะยังรอดชีวิตส่งผลให้เมืองโนเอลตัดสินใจอัดฉีดเงินสนับสนุนให้กับโรงแรมโฮปตลอดเวลาที่นี่ต้อนรับผู้ลี้ภัยและผู้อพยพมามากมายแต่ก็คงจะสิ้นสุดในไม่ช้าเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนจะเหนื่อยล้ามีสภาพที่แย่สะสมกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่เหลือผู้รอดชีวิตอีกต่อไปแถมตอนนี้สภาพของเจ้าหน้าที่อย่างเขาแทบไม่ต่างอะไรเลยกับผู้อพยพ ผมเดินทางออกมาด้านนอกโรงเตี๊ยมเพื่อสำรวจบริเวณรอบๆค่ายเราจะสามารถปีนขึ้นไปบนหอคอยเพื่อสังเกตการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นรอบบริเวณนี้และตัวของเราจะมองย้อนกลับไปยังบ้านเกิดอดีตเมืองหลวงที่แสนจะยิ่งใหญ่กลับเหลือแค่เพียงซากปรักหักพังมากมายและความทรงจำดีๆที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ในซีบิลิสเท่านั้น ผมกลับมาที่ด้านล่างเข้าไปพูดคุยกับผู้กองถึงเรื่องราวที่เขานั้นอยากจะให้เราช่วยเหลือผู้กองจะอธิบายว่าเขาต้องการหน่วยสอดแนมสักคนเข้าไปสืบดูว่าเกิดอะไรขึ้นทางทิศตะวันตกทหารที่เขาส่งออกไปจากที่นี่มากมายเพื่อต้องการจะสื่อสารกับโลกภายนอกยังไม่มีใครกลับมาเลยแม้แต่คนเดียวผู้กองจึงอยากให้ตัวเรานั้นออกไปตามหาทหารที่หายไปของเขาไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็ตามซึ่งเป็นงานที่อันตรายมากแต่ว่าเขาจำเป็นจะต้องหากำลังเสริมเข้ามาช่วยสู้กับปีศาจเหล่านี้จริงๆหากเราตัดสินใจรับงานผู้กองจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าเกิดงานล้มเหลวขึ้นมาอย่าปล่อยให้ตัวเองถูกจับเป็นรีบปลิดชีพตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป บริเวณปลายทางของภารกิจเป็นผืนป่าที่ตอนนี้แปลสภาพเป็นบ่อฟักไข่ของพวกอสุรกายและเมื่อเราเข้าสู่โหมดสำรวจเราจะได้พบกับร่างผู้เสียชีวิตของทหารคนหนึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าแต่ยังเหลืออีก2คนที่เรานั้นยังตามหาไม่เจอข้างๆร่างผู้เสียชีวิตมีบันทึกถูกเขียนเอาไว้ว่าตัวเจ้าของบันทึกรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างในร่างกายได้พวกมันเรียกหาเขาต้องการที่จะให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์และเขาจะไม่มีวันยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจากนั้นผมเดินสำรวจเข้าไปแบบลอบเร้น พยายามวางกับดักให้เหล่าปีศาจเนื้อนั้นเดินเข้ามาเหยียบเองแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเล็กน้อยมากๆจนเหมือนกับว่าแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากปีศาจก้อนเนื้อก็จะมีปรสิตตัวเล็กๆปรากฏตัวขึ้นทุกครั้งเมื่อเราทำลายสิ่งกีดขวางผมสำรวจลึกเข้ามาเรื่อยๆจนได้พบกับบันทึกเล่มที่2เป็นการเขียนบรรยายตัดพ้อว่าพวกเขานั้นถูกทิ้งคนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็คิดว่าพวกเขาตายกันหมดเขาไม่เข้าใจว่าจะส่งเขาไปขอความช่วยเหลือเพื่ออะไรในเมื่อภารกิจการประจำการอยู่ที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายไม่ว่าจะไปแห่งหนใดก็เจอแต่ปีศาจอาหารก็ร่อยหรอไปทุกทีและประโยคสุดท้ายก็มีแค่เขาขอโทษแม่ตัวเองที่เขานั้นพาตัวเองกลับไปหาแม่ไม่ได้ผมเดินสำรวจลึกเข้าไปเรื่อยๆเจอกับชายคนหนึ่งกำลังเอาหัวโขกกับผนังกำแพงซึ่งในขณะที่เรานั้นกำลังตรวจสอบสภาพอาการของชายคนนั้นเราได้เหลือบไปเห็นทางด้านซ้ายมือมีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนกำลังหนีตะเกียกตะกายปีศาจเนื้อแต่ถึงแบบนั้นผู้บาดเจ็บก็มีสภาพสะบักสะบอมเกินกว่าที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่นานหลังจากนั้นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวก็ถูกแปลเปลี่ยนเป็นซากก้อนเนื้อธรรมดาโดยฝีมือของอสุรกายอย่างไร้ปาณีพวกมันลากเศษซากชิ้นส่วนมนุษย์ของเขาไปยังจุดกึ่งกลางที่เต็มไปด้วยเหล่าอสุรกายมากมายพวกมันพยายามยัดร่างของเขาเข้าไปในรูนั่นพร้อมกับตามเข้าไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้การช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนที่3ที่เราเจอนั้นคงจะสายเกินไปส่วนผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ก็ยังคงเอาหัวโขกกำแพงอย่างไร้สติและเมื่อเราพยายามจะเรียกเขาเราจะได้รับรู้ว่าชายคนนั้นได้เสียชีวิตไปนานแล้วและกำลังแปลสภาพเป็นอสุรกายชนิดหนึ่งเช่นกันมันจะส่งสัญญาณจนอสุรกายทุกตัวที่อยู่ที่นี่รับรู้การมีอยู่ของเราแต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเสียงเสียงหนึ่งที่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนดังขึ้นในโสตประสาทว่าเขานั้นอยากจะให้เราช่วยเหลืออะไรบางอย่างโดยการยืนหยัดต่อสู้ในสถานที่แห่งนี้จนกว่าความยุติธรรมจะมาถึงเพราะบางสิ่งบางอย่างต้องการให้วิญญาณของเรานั้นนำทางเขามากำจัดความชั่วร้ายจากนั้นเขาจะปิดทางเข้าออกพร้อมกับให้กำลังใจว่าเราทำได้แน่นอนคนเดียวที่พูดถึงความยุติธรรมตลอดเวลานั่นก็คือจัสติสผมจินตนาการภาพไม่ออกจริงๆว่าเขาจะมาช่วยเรายังไงอะนะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะมาหรือไม่มาเราจำเป็นจะต้องเอาชีวิตให้รอดในเบื้องต้นก่อนจากนั้นผมก็เลือกที่จะใช้กลยุทธ์ต่อสู้แบบยื้อเวลาจนกระทั่งผมได้เห็นกองกำลัง undead ติดอาวุธ AK-47 โรยตัวมาจากฟากฟ้าพร้อมการสนับสนุนทางอากาศยานโดยการทิ้งระเบิดไปที่บ่อปีศาจอย่างแม่นยำทำให้เหล่าอสุรกายมากมายที่อาศัยอยู่ที่นี่ถูกกำจัดจนหมดในเวลาไม่นานและเมื่อจัสติสแน่ใจว่าทุกสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายที่นี่ถูกกำจัดจนหมดเขาจะปล่อยเราออกไปจากสถานที่แห่งนี้และเมื่อเราเดินทางมาถึงป้อมปราการทางทิศใต้รายงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม้ผู้กองจะไม่เข้าใจว่าเรานั้นสามารถทำลายล้างรังปีศาจได้ยังไงแต่เขาจะส่งคนไปตรวจดูว่ารังปีศาจถูกทำลายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าแต่ก็จะมอบรางวัลให้กับเราเอาไว้ก่อนตามที่สัญญากันเอาไว้ และเมื่อบ่อปีศาจได้รับการยืนยันว่าถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อย เขาจะสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้อีกครั้งทำให้เขาได้รับรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนสองคนจากโลกภายนอก เขาอยากจะให้เราช่วยตามหานักผจญภัยคนหนึ่งที่ชื่อว่าลอน่าและคนขายดินปืนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิซ่าหากได้สองคนนี้มาช่วยงานเขา น่าจะทำให้สถานการณ์ที่นี่ดีขึ้นแน่นอน และตัวของเราก็จะบอกว่าเรานี่แหละลอน่าผู้กองจะทำหน้าครุ่นคิดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร จากนั้นเขาจะเล่าต่อ เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับด่านตรวจที่มีปืนใหญ่ดีๆอยู่กระบอกหนึ่งใกล้กับป้อมปราการพิฆาตโจรสลัด ถ้าเขามีปืนกระบอกนั้นน่าจะช่วยที่นี่ได้มาก และเขาก็ได้ส่งจดหมายไปถึงผู้กองที่ประจำการอยู่ที่นั่น เพื่อขอปืนใหญ่เป็นที่เรียบร้อย เลยต้องการจะให้ตัวของเรานำปืนใหญ่และตัวของลิซ่ามาที่ป้อมปราการแห่งนี้เพื่อติดตั้งปืนใหญ่ชนิดพิเศษ เพื่อต่อต้านการรุกรานของอสุรกายและทวงคืนซิบลิส และเมื่อเราได้เจอกับลิซ่าที่เมืองโนเอล เธอจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรามาก ไม่ว่าเราจะร้องขออะไรหรือทำอะไร เธอยินดีจะช่วยเราแบบไร้เงื่อนไข ตัวของเราและลิซ่าจะไปติดต่อกับผู้กองที่ด่านตรวจทางทิศตะวันออก เพื่อขอถอนอุปกรณ์อัปเกรดปืนใหญ่ที่นี่ไปใช้กับป้อมปราการทางทิศใต้แทน ซึ่งผู้กองจะปฏิเสธทันทีและบอกว่านี่เป็นทรัพย์สินของเมืองโนเอลนะ ไม่ใช่ของซิบลิส ตัวของเราและลิซ่าจะพยายามโน้มน้าวใจด้วยหลักการของเหตุผล ว่าปืนใหญ่ที่ถูกอัปเกรดแล้วของเขาไม่มีคนใช้งานเลยแม้แต่คนเดียว เพราะไม่มีใครใช้เป็น อย่างน้อยถ้าถอดอุปกรณ์เสริมออกไป และทหารของที่นี่สามารถใช้ปืนใหญ่กระบอกนี้ได้ ก็จะถือว่ามีปืนใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งกระบอกทำให้ผู้กองที่ประจำการอยู่ที่นี่ อนุญาตให้เรานำอุปกรณ์เสริมออกจากปืนใหญ่ของเขาได้ กลับมาคุยกับผู้กองที่ประจำการอยู่ในป้อมปราการทางทิศใต้ เราจะแนะนำให้ผู้กองได้รู้จักเด็กที่มากับเรา ว่าเด็กคนนี้คือลิซ่าที่เขากำลังตามหา ซึ่งผู้กองนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากคำว่า what the fuck จากนั้นลิซ่าก็จะเดินไปที่ปืนใหญ่ทันที และเริ่มทำงานของเธอ ในขณะที่เราและผู้กองกำลังถกเถียงกันถึงเรื่องการไม่ช่วยเหลือกัน ระหว่างเมืองโนเอลและเมืองซิบริสอยู่นานสองนาน กว่าเขาจะรู้ตัวว่าลิซ่าทำอะไรบางอย่างกับปืนใหญ่ของเขาลิซ่าก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เธอจะเริ่ม present ปืนใหญ่ที่เธอปรับปรุงอย่างภาคภูมิใจ แต่ผู้กองจะปฏิเสธสิ่งที่ลิซ่าทำให้ และจะขอให้เธอปรับเป็นปืนใหญ่แบบเก่าของเขา ในขณะที่เหตุการณ์ทุกอย่างนั้นกำลังเริ่มบานปลาย ตัวของเราจะเสนอให้ผู้กองนำปืนใหญ่นี้ไปทดสอบใช้ ในแนวรบที่ปีศาจนั้นมักจะบุกเข้ามาบ่อยๆ ผู้กองจะหงุดหงิดมากๆกับการกระทำของเราและลิซ่า เขาจะย้ำเตือนอีกครั้งแต่หากปืนใหญ่ใช้ไม่ได้ดีสมราคาคุย เขาจะสังหารเราและลิซ่าที่นี่ จากนั้นพวกเราทั้ง3คนก็มุ่งหน้าไปสู่แนวรบ ผู้กองจะอธิบายเพิ่มเติมว่าสถานที่ตรงนี้เต็มไปด้วยอสุรกายมากมายที่เหมาะสำหรับการทดสอบปืนใหญ่นั่น ส่วนหน้าที่ของเราก็คือพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าปืนใหญ่นี่ดีสมราคาคุยของลิซ่าจริงๆ ทันทีที่เราเข้าประจำการปืนใหญ่ผู้กองจะให้เราทดสอบการใช้ปืนใหญ่กับซอมบี้ที่เดินไปเดินมาบริเวณนี้จนกระทั่งซอมบี้ตัวสุดท้ายได้ถูกสังหารลงผู้กองถึงจะเชื่อว่าปืนใหญ่นี่มันดีจริงๆแม้ปืนใหญ่จะมีอำนาจทำลายล้างมากมายสักแค่ไหนแต่น่าเสียดายที่การฝึกทหารคนหนึ่งให้มีความชำนาญในการใช้ปืนใหญ่จำเป็นจะต้องอาศัยระยะเวลาในการฝึกฝนเป็นอย่างมากและก็น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีเวลาแม้แต่นิดเดียวในขณะทุกอย่างกำลังเรียบร้อยเป็นไปได้ด้วยดีทหารคนหนึ่งได้ส่งสัญญาณเตือนว่ามีอสุรกายมากมายกำลังถาโถมบุกมาที่นี่และสาเหตุการบุกรุกของอสุรกายนั้นก็คือมันไล่ตามผู้รอดชีวิตหนึ่งคนที่พยายามหนีตายมาถึงป้อมปราการแห่งนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจะเสียชีวิตลงเหลือทิ้งไว้แค่ฝูงปีศาจมากมายที่กำลังจะโจมตีพวกเราในไม่ช้าผู้กองจะขอให้เราสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับเขาแต่กับลิซ่านั้นไม่เหมือนกันเขาจะขอให้พลทหารคนหนึ่งในหน่วยพาเธอกลับไปส่งป้อมปราการทางทิศใต้อย่างปลอดภัยแม้ว่าตัวลิซ่าจะไม่อยากออกไปจากสนามรบแห่งนี้เพราะต้องการจะชมเชยผลงานของเธอแต่ว่าการที่เธอไม่ใช่ทหารแต่ดันอยู่ในแนวหน้าของสนามรบรั้งแต่จะเป็นตัวถ่วงเสียเปล่าๆตัวเราจะพยายามโน้มน้าวใจให้ลิซ่ากลับไปที่ป้อมปราการทางทิศใต้เพราะที่นั่นมีหอสังเกตการณ์ที่สามารถเห็นทุกสิ่งที่เกิดจากที่นี่ได้อย่างชัดเจนแน่นอนในตอนนี้เกมจะให้เราบังคับปืนใหญ่โจมตีปีศาจมากมายที่พยายามบุกทะลวงเข้ามาในค่ายจากจำนวนคร่าวๆที่ผมสังหารไปก็ประมาณ 20-30 ตัวได้อย่าว่าแต่พูดถึงชัยชนะเลยการเอาชีวิตรอดโดยที่ไม่มีปืนใหญ่ของลิซ่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำเมื่อปีศาจทั้งหมดถูกกำจัดจนสิ้นซากผู้กองจะยอมรับในความสามารถของลิซ่าเพราะเขาก็ไม่เคยเห็นปืนใหญ่ที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อนแต่ทันใดนั้นเองพลทหารที่รับหน้าที่ไปส่งลิซ่าถึงป้อมปราการทางทิศใต้วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาเราและผู้กองพร้อมกับแจ้งข่าวร้ายว่าลิซ่าได้ถูกลักพาตัวไปในขณะที่พวกเขาถูกซุ่มโจมตีโดยเหล่าอสุรกายระหว่างทางซึ่งส่วนมากคนที่ถูกจับไปจะไม่มีทางรอดแน่นอนแต่ไม่ว่าคำเตือนจะเป็นเช่นไรตัวเราจะขอให้ทหารคนนี้บอกที่อยู่ของรังปีศาจและเราจะขออาสาไปช่วยลิซ่าเพียงลำพัง ในรังของปีศาจเราจะได้พบกับกางเกงของลิซ่านั้นตกอยู่ในบริเวณถ้ำข่าวดีก็คืออย่างน้อยเราตามเธอมาได้ถูกส่วนข่าวร้ายลิซ่าหนีไม่รอดต่างหากก็เลยถูกจับมาถึงที่นี่ในการสำรวจเพื่อเข้าไปช่วยเหลือลิซ่านั้นไม่ค่อยอันตรายสักเท่าไหร่ยังเก่งสุดก็เจอแค่มนุษย์กลายพันธุ์ตัว2ตัวรวมไปถึงปรสิตตัวเล็กๆแต่ลึกลงไปในถ้ำของปีศาจนั้นกลับดูน่ากลัวเป็นอย่างมากตัวอ่อนของปีศาจมากมายกำลังฟักตัวอยู่ในรังไข่ราวกับว่าพวกมันพร้อมที่จะลืมตามาดูโลกและไล่ล่าสังหารทุกสิ่งมีชีวิตที่ย่างกรายเข้ามาในสถานที่แห่งนี้หากจะลอบเร้นหรือฝ่าเข้าไปตรงๆก็คงจะอันตรายเกินผมจึงค่อยๆกวาดล้างปีศาจทีละตัวทีละตัวอย่างรอบคอบแต่ก็ดูเหมือนว่าจะรอบคอบน้อยเกินไปในสถานการณ์แบบนี้ผมถูกสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดโจมตีจนหมดสติและถูกจับตัวไปในที่สุด ก้อนเนื้อมากมายค่อยๆคลืบคลานช้อนชัยเข้ามาในร่างกายของเราอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ก้อนเนื้อเหล่านั้นพยายามฉีดสารคัดหลั่งในทุกๆช่องทางที่พวกมันสามารถรับรู้และสัมผัสได้เราจะได้สติอีกครั้งในสถานที่ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนรู้แต่เพียงว่าร่างกายของเราถูกฝังเอาไว้กับก้อนเนื้อขนาดใหญ่พร้อมกับเหยื่อมากมายที่มีโชคชะตาที่ไม่แตกต่างกันและตลอดเวลาที่ตัวเราถูกฝังอยู่ในก้อนเนื้อพวกมันจะพยายามฉีดสารคัดหลั่งเข้ามาในปากเพื่อให้เรานั้นยังสามารถดำรงชีวิตและขยายเผ่าพันธุ์ให้กับพวกมันได้ และต่อมาพวกมันจะแทงสายระยางฉีดปรสิตบางอย่างผ่านชั้นผิวหนังโดยตรงจากนั้นผ่านไปชั่วครู่หนึ่งมันจะกลับมาใหม่ฉีดสารคัดหลั่งเข้าไปในร่างกายทุกช่องทางเท่าที่มันจะรู้สึกและสัมผัสได้เมื่อร่างกายของเหยื่อพร้อมที่จะขยายเผ่าพันธุ์มันก็จะกลับมาแทงฉมวกใหม่อีกครั้งกระบวนการขยายเผ่าพันธุ์นี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆวนไปอย่างไม่รู้จบ และเมื่อเราล้มเลิกความตั้งใจที่จะหลบหนีจากที่นี่ยอมรับทุกชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเวลามันผ่านไปนานสักแค่ไหนเรื่องราวของนักผจญภัยที่ชื่อว่าลอน่ากลายเป็นข่าวลือที่ผู้คนมากมายในเมืองโนเอลพูดถึงแต่กลับไม่เคยมีใครได้พบเห็นอีกเลยหลังจากที่เวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ประสาทสัมผัสของเราค่อยๆสูญเสียไปทีละนิดทีละนิดจนแม้แต่จิตสำนึกยังตั้งคำถามกับตัวเองว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ท่ามกลางความมืดและเงียบสงัดที่ไม่รู้ว่าผ่านไปนานสักแค่ไหนเราได้ยินเสียงกลุ่มคนเดินเข้ามาใกล้ๆพวกเขาถามหาผู้รอดชีวิตในสถานที่แห่งนี้แต่ประโยคสนทนาที่เราได้ยินต่อจากนั้นน่าใจหายเป็นอย่างมากเพราะตลอดเวลาที่พวกเขาเดินสำรวจไปรอบๆพวกเขารับรู้ว่าเหยื่อมากมายที่ถูกจับมายังคงมีชีวิตและเคลื่อนไหวอยู่แต่พวกเขาเลือกที่จะจุดไฟเผาสังหารเหยื่อทุกคนที่ถูกจับมาในรังปีศาจมีทหารหลายคนไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้แต่ภาพที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นเหยื่อผู้รอดชีวิตที่เหลือเพียงแต่หัวเท่านั้นที่ยังคงพยายามเคลื่อนไหวอย่างทุกข์ทรมานส่วนหัวที่พวกทหารกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือ ตัวของเรา ไม่ว่าเราจะพยายามเปล่งเสียงขอความช่วยเหลือให้ดังสักแค่ไหนก็ไม่อาจส่งไปถึงพวกเขาได้อีกต่อไปในมุมมองของทหารที่บุกเข้ามาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเราเป็นเพียงแค่แหล่งเพาะพันธุ์อสุรกายเท่านั้นการเผาทำลายที่นี่ให้สิ้นซากเป็นวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยเหยื่อพวกนี้จากความทรมานได้แม้คำขอร้องอ้อนวอนมากมายจะดังก้องกังวานในหัวของเหยื่อที่ถูกจับมาแต่เหล่าทหารที่ลงมือเผารังปีศาจกลับได้ยินเสียงกรีดร้องธรรมดาธรรมดาของอสุรกายเท่านั้นเอง โหลด save กลับมาอีกครั้งถ้าหากผมสามารถฝ่าฟันได้สำเร็จโดยที่ไม่มีอะไรผิดพลาดแม้แต่อย่างเดียวเราจะได้พบเจอกับลิซ่าที่กำลังจะต้องเผชิญชะตากรรมที่แสนโหดร้ายต่อไปอย่างไม่รู้จบเหมือนอย่างที่ผมนั้นเคยโดน จะแตกต่างกันตรงที่ลิซ่ายังมีเราตามมาช่วยเหลือเธออย่างทันท่วงทีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปแต่กับเรากว่าจะถูกพบตัวก็ถูกแปรสภาพกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหลือเค้าโครงของมนุษย์เลยด้วยซ้ำ แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมก็รีบช่วยลิซ่าอยู่ดีและพาเธอกลับไปเมืองโนเอลเพื่อรักษาตัวกับหมออิลิซี่หลังจากการตรวจและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จสิ้นหมออิลิซี่จะแจ้งข่าวร้ายว่าเธอได้รับบาดเจ็บหนักมากๆและสมองของเธอกำลังอยู่ในภาวะการติดเชื้อการรักษาจะใช้เงินเป็นจำนวนมากซึ่งตัวของเราจะอาสาจ่ายทุกบาททุกสตางค์ให้กับการรักษาครั้งนี้แต่หมอลิซี่จะปฏิเสธการจ่ายด้วยเงินเขาจะมอบยาแปลกๆให้เราหนึ่งกล่องหากตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายก็แค่กินยานี่แล้วกลับมาบอกเขาว่าประสิทธิภาพของยานั้นมันเป็นยังไงบ้างโดยที่เขานั้นก็ไม่ได้บอกอะไรเลยถึงสรรพคุณของยาตัวนี้แต่เมื่อผมเปิดดูกลับพบว่ามันคือยาบ้า ยาบ้าจริงๆนะ เป็นยากระตุ้นที่จะส่งผลให้ผู้กินนั้นเกิดอาการคุ้มคลั่งและทรงพลังราวกับว่าเรานั้นแข็งแกร่งที่สุดในเกาะโนเอลแต่ก็ดูเหมือนจะมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงเช่นกันและการผจญภัยก็ต้องขอพักลงแต่เพียงเท่านี้หากมีการนำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาดหรือนำเสนอเนื้อหารุนแรงเกินขอบเขตการรับได้ก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ ขอขอบคุณสมาชิก member ที่ช่วยสนับสนุนผมให้สามารถสร้างคอนเทนต์ได้อย่างที่ผมนั้นอยากจะทำมากที่สุดขอบคุณจริงๆครับและสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัปโหลดหรือการ live streaming นอกจากนี้เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะ